สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้นะครับมากลับมาพบกันต่อเป็นคลิปที่2นะครับพอดีวันนี้เป็นวันที่ 11 เมษายนแล้วนะครับก็คือร้านเรานะครับจะหยุดทำการวันที่ 13 นะครับถึง 16 เมษายนนะครับแต่ว่าของผมอาจจะต้องขอลาไปก่อนล่วงหน้า 1 วันก็คือวันนี้วันที่ 11 ผมจะทำงานวันสุดท้ายนะครับถ้ามาหลังจากวันนี้ก็เป็นวันที่ 12 ก็จะมีที่ท่านอื่นบริการอยู่ นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับต้อนรับวันหยุดสงกรานต์นะครับลูกค้าหลายท่านนะครับก็หยุดแล้วนะครับก็มีลูกค้าบางท่านก็ทยอยมาใช้บริการก่อนเดินทางกลับบ้านวันนี้ก็มีหลายเจ้าอยู่นะครับเองก็ขอบพระคุณนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ MG ZS นะครับตัวนี้จะเป็นขอบ 17 นิ้วเป็นตัวเจนแรก นะครับเป็นลาย 5 ก้านนะครับหน้าเงา 3 ขีด นะครับตัวนี้นะครับ MG ZS เนี่ยนะครับจะใส่ได้เฉพาะล้อของ MG ZS เท่านั้นใส่กับรถไฟฟ้าไม่ได้ นะครับลูกค้าหลายท่านนะครับเห็นทรงรถไฟฟ้านะครับจะล้อ MG ZS ไปใส่ไม่ได้นะครับล้อใครล้อมันนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อตัวท็อปถ้าลูกค้าออกรถตัวรองมันจะเป็นล้อขอบ 16 นิ้ว นะครับขอบ16นิ้วเป็นไงไม่ต้องบอกเลยเพราะว่าสาวก MG รู้กันดีนะครับออกรถมาเป็นขอบ 16 standard นะครับตัวนี้เป็น 17 ท็อปนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ ถ้าล้อแท้ MG วิธีดูนะครับต้องมีตา SAIC นะครับSAIC นะครับให้คุณตาเปิดไฟแป๊บหนึ่งเห็นไหมครับ SAIC Motor อันเนี้ย เป็นตาที่บอกว่าล้อตัวนี้จะเป็นล้อแท้นะครับSAIC นะครับเป็นขอบ 17 กว้าง 7 นิ้ว นะครับ offset อยู่ที่ 41 นะครับ offset อยู่ที่ 41 นะล้อแท้นะครับตัวนี้แน่นอน 1,000,000%นะครับผม ดูก่อนได้นะครับ ล้อตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปจะมีล้อพี่น้องอยู่ก็คือตัว minor change นะครับตัว minor change เป็นยังไงก็เลื่อนไปดูคลิปก่อนหน้านะครับประมาณเมื่อวานเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับที่มีลูกค้ามาเปลี่ยนล้อนะครับก็ลองเลื่อนดูได้นะครับก็คือเป็นตัว minor change อันนี้จะเป็นตัวก่อนนะครับเป็นล้อพี่น้องกันสเปคเดียวกันต่างกันแค่ลาย นะครับใส่ได้กับรถ MG ZS ทุกคันนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ